ครับวันนี้ถึงรอบถ่ายน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วใช้ สังเคราะห์แท้ไป กับตอนเปลี่ยนสายพานทัมมิ่งนะครับ คืออันนั้นใช้ได้ประมาณ หมื่นห้าถึงสองหมื่นโลนะครับเป็นสังเคราะห์แท้นะครับ ที่เขาเติมสารมาค่อนข้างเข้มข้นนะครับ แต่วันนี้เรามาเปลี่ยนเป็นกึ่งสังเคราะห์บ้างนะครับ ตอนนี้ก็แต่ละรอบที่ถ่ายมามันเหลือน้ำมันเครื่อง ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรวมมาใส่ ในเครื่องนะครับ นี่นะครับ ฟอร์ซ่า เอเนออส นะครับ แล้วก็ พี ที นะครับ เดี๋ยวจะจะรวมทั้งหมดนี้ไปอยู่ใน เครื่องหกสามเรานะครับ ดูซิว่า ใช้แล้วจะเป็น อย่างไรบ้างนะครับ สภาพ สุดยอดรถใช้งานครับ <laughs> ท่อแตกด้วย ลูด อันนี้เดี๋ยวต้องไปเอาออก แล้วก็เดินใหม่นะครับท่อแตกแล้ว อันนี้ถ่ายก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน เดี๋ยวดูสิ สีเป็นยังไง ให้พลาด ดำ ดำดำแดงแดง สีที่ตอนเติมไปมันเป็นสีทองนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนกอง อืม สีเปลี่ยนจะเห็นได้ชัด ถอยไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนแล้วปิดแล้ว
พอเอาใช่ พออยู่
อืมออกแล้ว แน่นจัด พอข้างนี้เด็กข้างนี้ เออ ร้อย สภาพสภาพอ่างแล้วก็จะยับยับหน่อยครับ ลุยทุกสถานการณ์ลุยทุกสถานที่ ครับมาตรฐานที่นี่ก็คือพอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็จะล้างทำความสะอาดให้นะครับเพื่อ อ่าสามารถจะเช็คนะครับได้ว่า กองนี้ใส่สนิทไหมน็อตใส่สนิทไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราล้างสะอาดเสร็จแล้วนะครับมีการรั่วเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นทันทีเลยว่ามันรั่วมาจากจุดไหนนะครับ อันนี้ฉีดน้ำนะครับเดี๋ยวรอน้ำยา มาล้างนะครับ เนี่ย ฉีดน้ำยาแล้วจะฉีดน้ำยานะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้มัน ทำละลายพวกคราบน้ำมันโคลนนะครับแล้วก็ล้างออก นี่ครับ อย่างเดียวไม่พอล้างเดียวไม่พอมีขัดถูด้วยมีแปรงสีฟัน แปรงฟันให้ด้วย <laughs> หลังจากที่ล้างน้ำยาไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ขูด พวกคราบน้ำมันคราบสกปรกนะครับ ดูทรงแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องวันเดียวไม่เสร็จนะ <laughs> งานดีงานดี งานละเอียด ดูมหกรรมน้ำมันเครื่อง ไปฟาวซ่า
เอาทุกอย่างเลย
อันนี้อันนี้โค้ดอันนี้รหัสอะไรนะ สิบสิบดับเบิลยู
สิบ ปี
สี่ สิบ เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ อันนี้ก็ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ น้ำมันเครื่องมันมีอายุนะครับ ก็ลองอ่านดู ที่ฉลากนะครับพอเกิดไว้นานแล้วมันจะเสื่อมคุณภาพนะครับ เอามาใช้ให้หมด เอาสีเขียวมาเติมก่อน นี้ พี ที ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ น้ำมันเครื่องมันเป็นเพื่อนกันนะ มันใช้ได้ด้วยกันได้หมดนะครับ ไปด้วยกันได้
เขาเติมไปกี่ลิตรเมื่อกี้
โอเค อืม อันนี้ เอ ไอ ออส นะครับ Top Racing สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องลงแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเช็คระดับนะครับ ถ้ามัน ไม่ถึงเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราเติมไปสี่ลิตร ปกติมันจะใช้อยู่สี่ลิตรครึ่ง แต่เมื่อกี้นี้เติม เข้าไปในกองน้ำมันเครื่องแล้ว บางส่วนนะครับ
ว่า
เช็ดก่อนเช็ดก่อน แล้วค่อยจิ้มลงไป โอเค ดึงเลย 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 ดึงมาเลย เดี๋ยวมันไอ้นี่เอง อ่า
ขาดนิดนึง
โอเค ประมาณนี้แหละ ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวลองไปวิ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เคลียร์น้ำมันเครื่อง อะไรอะหนึ่งแกลลอนใหญ่กับ สี่ อีกสาม สามไม่หน่อย อะไรลิตร เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็หลังจากเติมเสร็จนะครับ ก็ออกมา test นะครับ ตอนนี้ ขับ test ก็ลื่นดีนะครับ ก็รถผมก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้กับ แอล พี จี นะครับ ก็น้ำมันเครื่องที่เติมไปเมื่อกี้นะครับ มียี่ห้อนะ มี หนึ่งยี่ห้อ สองยี่ห้อ สามยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าไม่เต็มก็จะมียี่ห้อที่สี่ด้วย แต่แต่แต่นี้ก็เต็มพอดี ก็เปลี่ยนกรองพร้อมนะครับ ก็ขับไหลลื่นนะครับ น้ำมันเครื่องเลือกใช้ได้นะครับ ทั้งทั้งที่มีเขียนว่าสำหรับ แอล พี จี ซี เอ็น จี หรือว่า เป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้กับ รถเดิมเลยนะครับ ที่เป็นเบอร์เดิมก็ใช้ได้นะครับกับ แอล พี จี นะครับ ก็ ลองเลือกใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมขอไป ทดลองใช้ก่อนนะครับ เคลียร์สต็อกนะครับ เคลียร์สต็อกน้ำมันเครื่องครับขอบคุณที่ติดตามชมครับผม